สวัสดีครับท่านผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องส พาโชคสพารวย Channel ครับ เมื่อนี้แอดกสิพาพี่พาน้องไปอีสานใต้ครับ ไปพบกับอวัดโพครับ ซึ่งขณะนี้เพิ่นก็อยู่พร้อมกับทีมงานอีสานใต้ครับ ออนซอนถิ่นอีสานได้พองๆครับเพิ่นก็อยู่ที่นั่นแล้วครับ อันดับแรกแอดก็ต้องขอขอบคุณ ออนซอนถิ่นอีสานไอ้พองๆมาณโอกาสนี้ด้วยครับ ขอบคุณครับ เอาพี่น้องเขามาฟังมาเบิ่งนำกันครับว่างวดนี้อวัดโพเพิ่นสิมีแนวทางตัวใดฝากพี่น้อง เอฟ ซี ครับ งวดที่ผ่านมาตัวเลขแนวทางของอวัดโพก็หลุดนะครับ แต่ว่าเลขวิ่งไม่เคยหลุดครับ ติดตลอดครับเลขวิ่งของอวัดโพครับ แต่ว่าเลขจับคู่ก็พลาดไปสำหรับงวดที่ผ่านมาครับ แต่ว่างวดนี้ เอาไหมครับพี่น้อง เอฟ ซี ครับ อาจารย์เพิ่นบ่ท้อครับอวัดโพคำนวณให้ตลอดครับได้คำนวณกับมีเขามีหลุดจังซี่แหละครับท่านท่านผู้ชมครับ เอาเขามาฟังมาเบิ่งนำกันครับ
โอ้นอาจารย์เรานั่งให้คุณครับผมไป พี่น้องไปเบิ่งไปตามไปชมกัน ว่าจะได้เป็นตัวใดกันนะครับผมในงวดวันที่ สิบหก พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ โอ้ดูนอกจากมาหลายเถอะ นอกจากมาหลายเถอะ
ยันเลยมื้อนี้
เออ กราบนมัสการครับ
จ้าเจริญสุขเจริญสุขจ้า
ครับผมเป็นจังไดน้องงวดบางหัน
เขาจะเลขวิ่งเนาะ
เขาจะเรียกวิ่งเนาะ
สอง
เขาจะเรียกวิ่ง
ทั้งบนทั้งล่างเดียวกัน
เขาทั้งบนทั้งล่างเรียกวิ่งเนาะ
จ้ะ
ครับแต่ว่าจับคู่กับพลาดไป
อืม
ครับ ในวันนี้ก็ ให้คือเก่าเนาะ
คือเก่า
ให้คือเก่าผิดถือกับ กับบ่ฮู้เนาะอาจารย์เนาะ
จ้ะ
ครับก็เป็นสูตรคำนวณ
อืม
บางเทื่อกับเข้าบางเทื่อกับหลุดกับบ่แน่นอนเสมอไปเนาะครับ
จ้ะ
ก็ ฝากไว้เป็นแนวทางให้ให้พี่น้องนะครับได้นำไปพิจารณาและตัดสินใจง่ายได้ง่ายขึ้น ครับผมอ่ะเดี๋ยวมื้อนี้มาเบิ่งมาชมกันนะครับเนาะ ว่าจะได้เป็นตัวใดกันนะครับ
คือเก่า
ให้คือเก่า
อืม
อ่ะผม หกห้า
ครับ
ห้าตัวอรหันต์คือเก่าเนาะ
อืมอืมคือเก่า
คือเก่า เมื่อนี้เลขออก
วัน จันทร์
มันจันทร์บ่ฮะ มันมาครับ
วันจันทร์สองตัวเนาะวันจันทร์ละสอง สอง สาม สี่
รอติดตามกันนะครับสำหรับห้าตัวอรหันต์ ในงวดนี้นะครับ
เก้า
จะเป็นจังไดนะครับพี่น้องก็รอติดตามกันนะครับ สำหรับอวัดโพ นี่นะครับมาแล้วห้าตัวอรหันต์ เดี๋ยวจับให้ บนจุดหนึ่งคือเก่านะครับเนาะ
จ้ะ
บนจุดหนึ่งคือเก่า
สองสาม
เดี๋ยวเนาะโบสถ์จะได้ทาสีไหมจะได้เฮ็ดไหมเนี่ยเนาะโบสถ์นี่เนาะ
อืม
น้ำไหนจะได้แตกสามตัวขึ้นเนาะ
อืมมันนี่แตกแน่แม่ไป
งวดนี้ขอให้แตกกันเด้อ
อืม
จะได้เฮ็ดจะได้ซ่อมบำรุงเนาะ
อืมทาสีมาเนี่ย
จะได้บุมบำรุงใหม่ทาสีใหม่
สองสาม
เก่าขึ้นขี้สนิมหมด ขี้ไข่เนาะไม่ขี้ไข่น้ำ
อืม
บน สี่สองสามอ๋อมาแล้วครับ แล้วก็สามสี่ พี่น้องไปตัดเอาเองเด้อนะครับไปตัดเอาเองเนาะ
อืมจ้ะ
นั่นบ่ครับ
อืม
จัดให้แค่นี้บ่ครับ
แค่นี้แหละ
ให้แค่นี้เลย
อืม
พี่น้องอยากได้หลายตัวก็ไปตัดเอาเอง สี่สองสี่สาม แต่อาจารย์ก็จับให้แค่นี้ สี่สองสามแล้วก็สามสี่บน สำหรับล่างนะครับล่าง ล่างให้
หกสี่หกเก้า
หกสี่หกเก้า เดี๋ยวเบิ่งเบิ่งเลขวิ่งนะทีเนาะ เลขวิ่งสิเป็นตัวใด สำหรับเลขวิ่งไม่เคยผ่านเทื่อนะครับเนาะ
จ้ะ
เลขวิ่งไม่เคยผ่านงวดพันให้สองกับเก้าบ่ครับ
อืม
งวดพันให้สองกับเก้า นะครับมาเบิ่งวันนี้ว่าจะได้เป็นตัวใดกันนะครับสำหรับเลขวิ่ง พี่น้องสายวิ่งสายลูดก็เอาลองไป วิ่งมึงเด้อครับสำหรับอวัดโพนี่ก็บ่เคยผ่านเทื่อครับสำหรับเลขวิ่งก็บ่เคยพลาด เลขวิ่งไม่เคยพลาดนะครับ
บนล่าง
วิ่งบนล่าง
สาม
สาม
หกแล้วกันล่าง
วิ่งสามกับหกเนาะ อ่ะนะครับผมเจ็ดผมเนี่ยครับอวัดโพ นะครับ ครับผมสำหรับนะครับเนาะสำหรับแนวทางอวัดโพในงวดวันที่สิบหกพฤษภาคม สองพัน ห้าร้อยหกสิบห้านะครับตัวเลข อยู่ในวงกลมนี่นะครับเนาะหาตัว พี่น้องมามักว่าชอบตามที่อาจารย์เพิ่นจับให้ก็จับเอาเองก็ได้นะครับจับเอาเองก็ได้ แต่ว่าอาจารย์ก็จับให้แค่นี้ สี่สองสาม แล้วก็ สามสี่ ส่วนล่างให้ หกสี่
หกเก้า
หกเก้า วิ่งบนล่าง สามกับหกนั่นบ่ครับ
จ้ะ
สามกับหก พี่น้องมามักว่าชอบตามที่จับให้ก็จับเอาเองเด้อครับเด้ออาจจะเป็นจับแบบนี้ก็ได้นะครับเนาะ นี่จับวนในนี่แหละ สองสี่เก้า สองสามเก้า จับวันนี้นะครับพี่น้องจับเอาในนี่แหละ แต่ว่าอาจารย์ก็จับได้แค่นี้ จับเอาส่วนบนไม่ว่าครับ
จ้ะ
ส่วนตัวทั้งนี้เป็นบนอันนี้ก็เป็นล่าง
สองสามสี่สี่สองสามก็ได้บนอืม
อ๋อนะครับ
สามสี่เท่านั้น
ถ้าจับถ้าจับเพิ่มก็มี มี
สองสามสี่สี่
สองสองสามสี่จับมาแล้ว
สี่สองสาม
ก็จะเป็นสี่สองสามแล้วก็ถ้าอยากจับ เพิ่มมาอีกก็มีสองสามหก
สองหกอืม
แล้วก็สองสี่เก้า
สองสี่เก้าเออนั่นแหละได้
หรือว่าจะเป็นสามหกเก้า
เออได้ ได้ไหม
สามสี่เก้า
อืมได้
แบบนี้ก็ได้นะครับเนาะ
อืม
จับเอาในนี่วนในนี่
อืม
นะครับวนในนี่แหละนะครับเนาะแต่ว่าอาจารย์ก็จับให้แค่นี้
อืม
ตาม ตามสูตรจับตามสูตรมาครับ
อืม จ้ะ
ว่าได้จับจับแยกสูตรออกมา
มันจะหลายตัวนะ
ถ้าจับแยกสูตรมันจะหลายใช่ไหมครับ
อืม อืมมันจะหลาย
จะหลายอาจารย์ก็จับตามสูตรคือเก่า
อืม
สูตรเนี่ยคืออยู่นี่ บนคืออยู่ส่วน
ส่วนบน
ส่วนบน นะครับก็จับมาได้แค่นี้นะครับเนาะ นะครับบางเทื่อก็เข่า
เข้า
เข่าสามตัวตรงสามตัวต้นเนาะ
อืมตามตรงตามตัวตก
นะครับผมอ่ะพี่น้องมักชอบก็
อะไรก็เขา
หาหยิบจับกับสลากกินแบ่งไว้นะครับเนาะสำหรับอวัดโพ ในงวดวันที่สิบหกพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะครับ ให้แค่นี้นะครับบนชุด ชุดเดียว ล่างมีหกสี่กับ หกเก้า
อืมสองชุด
สองชุดนะครับ พี่น้องอยากจับเพิ่มก็จับเอาเองเด้อนะครับผม
อืมจับได้หาตัว
จับได้หาตัวนะอาจารย์เนาะ
เนี่ย
นะครับจับได้หาตัวนี้ก็ได้
จับใส่ไปตัวใดก็ได้
จับวนนั่นนี่เนี่ยไม่บอกครับ
อืม จับได้หมดเลย
ครับ บางเทียงก็อยู่ใน ส้นไต่ก็มีนะครับ
แม่นแม่น
ส้นไต่ออกมาส้นนี่ก็มีเด้
อืมแม่น
ผมมาสามหกเก้านี่ก็งามนี่
อืม
ถ้าจับเนี่ย
อืมแม่น
จับสามหกเก้านี่งามอยู่ แล้วก็ สองสี่เก้าเนี่ย บนเนี่ยเด้
ได้คือกัน
งวดมันหันออก
อืม
งวดมันหันออกหกสี่สอง
อืม
หกก็จะกลับหัวมาเป็นเก้าก็ได้
หกหกมีอยู่นะมันบางมันก็ได้
ฮะ
หกก็มีได้บางหัน
หกก็มีอยู่เนาะ
อืม
บนเนี่ยครับอาจจะตัวเก้า ขึ้นมาก็ได้เนาะ บนเนี่ยครับบนเนี่ยครับพี่น้องเอา ครับสำหรับ แนวทางของอวัดโพนะครับพี่น้องมักชอบก็ ลองเอาไปพิจารณาเบิ้งมักชอบจะค่อยนำไปลงทุนนะครับเนาะสำหรับอาจารย์ก็เป็นแนวทางให้แค่นั้นนะครับ
อืมจ้ะ
อ่ะนะครับ ผมพี่น้อง ก็ลองเอาไปพิจารณาเบิ้งครับเด้อนะครับสำหรับแนวทางอวัดโพนะครับถ้าว่ามักว่าชอบ ก็จับเอาเองก็ได้อยู่ในหาตัวนี้
นี่หาตัวนี้อืม
นะครับบ่บ่มักตามที่อาจารย์จับให้นะครับก็จับเอาในนี้ละจับเอาเองนะครับ หาตัวนี้ นะครับสำหรับล่างก็มีแค่หกสี่หกเก้านะครับผมเอาสำหรับคลิปนี้นะครับก็ฝากไว้เพียงแค่นี้นะครับ ชอบก็กดไลค์ใช่ก็กดแชร์นะครับถูกใจก็กดติดตามนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับนะครับ ผมกราบนมัสการครับอาจารย์
จะเริ่มจะเริ่มสุดจ้ะ
ครับ